สวัสดีแม่ๆที่มาดูย้อนหลังนะครับผมมาชมย้อนหลังนะครับผม ถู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  อืมโทรศัพท์ตก สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณนายศรีนะครับคุณแม่ เงียบเหงาเหลือเกินนะครับผมไลฟ์พ่อควาน ไลฟ์คุณนายศรีนี่เงียบเหงามากๆเลยนะครับแม่ๆไลฟ์คุณนายศรีนี่เงียบเหงามากๆเลยนะครับผมไม่มีแม่ๆแวะเข้ามาเลยนะครับผม ป้ามันหักต้นไม้เขานะทำไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ฮะลูก เบน เบนมวยเบน เบนมาเบนเบน นู่นเพื่อนเพื่อนช้างอยู่ทางนู้นนะครับแม่แม่นู่น คุณนายศรีเรานะครับแม่แม่ รอกลับบ้านนะครับผมเลิกงาน เสร็จภารกิจ <coughs> คุณนายศรีคุณนายศรียืนหลับแล้ว สวัสดีค่ะหายไปไหนมาคะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผม พ่อควานไม่ได้ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะครับคุณแม่พ่อควานเหมือนมันโดนปิดกั้นอยู่นะครับแม่แม่พ่อควานก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับผม ต้องขออภัยแม่แม่ทุกท่านด้วยนะครับ คุณนายเราทำอะไรอยู่เนาะ อ๋อคัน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  คันขานะครับแม่แม่ ถูถู คุณนายด่าง อันนี้น้องลิซ่านะครับแม่แม่ น้องลิซ่าไปแล้ว คุณนายซีจะติดลูกให้พ่อควานหรือเปล่าเนาะคุณนายนี่ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกับพ่อควานได้นะครับแม่แม่ แม่แม่ท่านใดเข้ามาใหม่ก็เมนต์มาสอบถามได้นะครับผม ถ้าเกาขาน่ารักจังเลยแม่ปาง <laughs> เกาเทมากเลยนะครับแม่แม่ คุณนายสีทำอะไรอยู่ลูกมา กี่โมงแล้วนี่ถึงเวลากลับบ้านหรือยังมาเร็ว มามาน้อยใจพ่อหรือเปล่ามานี่มา มาเร็วมาเร็ว บอกมานี่ไปทางนู้นนะครับแม่แม่นู้น <laughs> โอ้สวนทางกับพ่อควานมากเลย โน่น พ่อควานเรียกมานี่ให้กลับบ้านนะครับแม่แม่ประท้วงพ่อควานซะงั้น ไปตามเขาก่อนไปง้อเขาก่อนนะครับแม่แม่ ไปง้อเขาก่อนโอ้คุณนายกลับบ้านลูกกลับบ้าน บ้านไม่ใช่ทางนี้เด้อ <laughs> คนละทาง ถอย โอ้หันมองหันมองอยู่ทางไหนพ่อควานอยู่ทางไหน ไป ทางนู้นลูกกลับบ้านทางนู้นไปเฮือไป ไปเลย ไปเฮือ เฮือ ไปเร็วไปเร็วทางนี้ทางนี้มามามา มานี่มามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา มา กี่โมงแล้วนะครับแม่แม่นี่ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผม